เมนูเพื่อนบ้านวันนี้กินส้มตำนะครับ ส้มตำทะเลครับ แล้วมีหมูทอดด้วย หมี่ขาวลวกใส่กระเทียมเจียวเนาะ อันนี้ส้มตำแบบไม่เผ็ดนะครับ แตงกวา ผักสด แล้วก็ขนมจีนนะครับ นี่คือเครื่องที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดนะครับ หลักๆก็มะละกอ กุ้งเนาะ เครื่องเทศต่างๆ นี่隔壁家吃的凉拌马上福个，这个马上福我们给一丝丝进去个，ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำแข็งแช่สักหน่อยนะครับ เพื่อจะทำให้กรอบขึ้นนะครับ นี่แล้วก็ทำกุ้งนะครับ แล้วก็ผ่าหลังเอาไส้ออกนะครับ แกะเปลือกออก แล้วก็ตัดพวกหนวดทิ้งนะครับ นี่ครับ กุ้งที่เราผ่าเสร็จ เดี๋ยวเราจะต้องการแช่โซดาพวกนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ ไอ้อ้วน โซดาเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะทำให้ความสดแล้วก็กลมกล่อมขึ้นเนาะ แล้วก็มีปลาหมึกนะครับ ล้างเสร็จเช่นเดิมครับ ผ่าเป็นชิ้น หั่นเป็นชิ้นนะ เราจะเอาไปแช่กับกุ้งนะครับ นี่ แล้วก็เส้นหมี่ขาวเนาะ เพราะเราจะเอาไปลวก แต่ต้องแช่น้ำก่อนนะครับ ค่อยเดี๋ยวเอาไปต้มเนาะ เอามาเตรียมหมูก่อนนะครับ หมูสามชั้นนะครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ ก็上成肉个，一刀刀整切，先把那个炸它，แล้วปรุงด้วยน้ำปลา ซอสหอยนางรมนะครับ นี่ แล้วก็ใส่รสดีสักหน่อยนึงนะ เราใส่พริกไทยสักหน่อยนะครับ แล้วก็หมักนะครับ หมักเสร็จแล้วก็จะเก็บ แล้วก็จะเอาแช่ตู้เย็นนะครับ เพราะว่าจะหมักไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครับ มะขามเปียกที่เราแช่ไว้ก็เอามาต้มนะครับ หมี่ขาวแล้วก็เอามาลวกสักแป๊บเดียวก็พอเนาะ เอาตะแกรงมารับเพื่อเอาน้ำออกนะครับ แล้วเราจะใส่กระเทียมเจียวนะครับ หอมมาก อย่างเงี้ยยังมีกุ้งแล้วก็กับปลาหมึกนะครับ แล้วก็ลวกสักแป๊บเดียวนะ แล้วก็起锅烧油 เราจะทอดหมูนะครับ หมูที่เราหมักไว้ประมาณ 40 นาทีนะครับ บอกเลยว่าหอมมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe ในช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ นี่ครับเครื่องต่างๆที่เราเตรียมไว้นะครับ พร้อมที่จะตำแล้วนะครับ ครกแรกเราใส่ปลาร้านะครับ ใส่กระเทียม ใส่พริกสด เดี๋ยวใส่พริกแห้งด้วยนะครับ เราไม่ชอบกินถั่วฝักยาวกันนะครับ เลยไม่ใส่นะครับ แล้วก็ใส่มะเขือเทศ นี่ ลูกเล็กพวกนี้ครับ กินได้ทั้งลูก อร่อยดีครับ แล้วก็มะเขือเปราะนะครับ ใส่เยอะๆ ชอบทุกคน แล้วก็เราจะใส่ชูรสนะครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย คนอีสานชอบพูดกันเนาะ แซ่บหลาย แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกนะครับ น้ำปลา น้ำปลา สูตรเด็ดก็คือปลาร้านะครับ ส้มตำก็อยู่ที่ตัวเองชอบเนาะ ใครชอบรสชาติไหนก็ใส่แบบนั้นครับ เราชอบเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ แล้วก็มะนาวเนาะ ใส่มะนาวเพิ่ม โอ้ย น้ำลายแตกในปากแล้ว ใส่มะละกอนะครับ แล้วก็ คนให้เข้ากันเนาะ คนให้เข้ากัน 这个马上放嘛是过瘾了，香啊！ใส่ซีฟู้ดที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่ครับ กลิ่นปลาร้าโคตรฉุน โคตรดีอะ ไม่ได้เหม็นนะ มันแบบแอบหอมๆ นะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่เราก็เตรียมถาดที่เราเอาไว้นะครับ ส้มตำถาดซีฟู้ดนะครับ นี่ครับคือส้มตำที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่คือเมนูวันนี้ครับ ส้มตำ หมูทอด หมี่ขาว อันนี้แบบไม่เผ็ดนะครับ ของเด็ก ผักสด แล้วก็ขนมจีนนะครับ
วันนี้ครับ เฮียอ้วนเราครับ ว่าปรุงเสร็จ จัดไป เป็นไงครับ หอม อร่อย กรอบ ยอด
ฝากกดไลค์ 记得给个赞，ฝากกดแชร์ 记得给个分享 และติดตามในช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ 也关注我们 YouTube 的隔壁家账号。ขอบคุณครับ 谢谢大家。